สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่มาชมบอนสีบ้านป้านันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันป้านันจะแบ่งปันงานหัวนะคะ อันนี้ดูรู้สึกว่าจะหัวใหญ่เพื่อนๆจ๋าโป่งมาใบเบ้อเร่อกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพราะว่าป้านันคว่ำเอากระถางหกเนาะมันต้องการใช้กระถางหกเพื่อนๆจ๋าแต่ใช้พื้นที่ใช้กระถางป้านันก็เลยเอาหัวที่ยุบแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋ามาวานกันเลย มาวานมาลงแปลงกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนเพื่อนๆชมแล้วนะคะ ถูกอกถูกใจต้นไหนทักมาโทรมากันได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าชมคลิปแล้วก็โทรมาเลยแอดไลน์มาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์แอดไลน์เบอร์นี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นต้นละ สี่สิบนะคะ สี่สิบถ้วนๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ค่าส่งก็เหมาเหมาห้าสิบเนาะเพราะว่าน้องงานหัวใหญ่มากนะ เพื่อนๆจ๋างานหัวดูละดูแบบใบเบ้อเร่อกันเลยนะคะป้านันขอสี่สิบถ้วนนะคะห่อตุ้มไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าถอนหัวห่อตุ้มนะคะ พื้นที่ห่างไกลก็ไม่บวกเพิ่มนะ ได้ทั้งโอนและปลายทางค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับบอนสีสวยๆสี่สิบบาททุกต้นนะคะ อย่างนี้สวยจริงใหญ่จริงเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นสีเลิกงามตัวแผงที่เขาไม่ป้ายนะคะ เพื่อนๆจ๋าแต่นางสวยมากเห็นไหมเป็นสีชมพูแบบสะโพกออกกลมๆเลยนะ นางหวานเหมือนอ่า อ่าอ่า เรือนลาหุนเหมือนฮกหลงเหมือนอะไรประมาณนั้น แต่ว่าแค่นางกลมนะเพื่อนๆจ๋านางกลมแล้วก็อ่าขอบเนี่ยจะสีเขียวเหลือน้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแต่นางสะโพกกลม อันนี้จะเป็น สีเลิกงามตัวแผงแผงสวยงามเอาใครอยากได้แคปภาพได้แคปเลย สีเลิกงาม ต้นต่อมาก็จะเป็นหงดารุณนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีสี่ใบนะคะดูนะ อ้าว นี่เลยสี่ใบนะคะ ใบแก่แล้วนะ เพื่อนๆจ๋าไปขึ้นกระถางได้เลยนะคะ ไปอัพกระถางได้เลยนะคะสีอ่าหงดารุณอยู่ใกล้ๆสีเลิกงาม ต่อมาก็จะเป็นอ่าหงสุวรรณนะคะ อันนี้ก็มีลูกน้อยแล้วนะ เพื่อนๆจ๋านี่ลูกน้อยนะคะ หงสุวรรณนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสุดปรารถนานะคะ มีหลายต้นนะแปลงนี้นะคะ ขอบอกเลยมีแต่ไม้ใหญ่ๆสวยๆนะคะ อ่าสุดปรารถนา ต้นต่อมาอ่าอันนี้จะไม่อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่เพื่อนๆจ๋าแต่นางเป็นฟอร์มเตี้ยนะคะ เป็นฟอร์มเตี้ยใครอยากได้หน้าไม้เอาไปใส่เลี้ยงได้เลยมีหัวแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นวังทองนะคะ วังทองขึ้นที่หลังเขาเพื่อนๆจ๋าต้นเตี้ยหน่อย แต่ว่านางมีสองใบหน้าเข้มๆกันเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นพันสอนโยธานะคะ เพื่อนๆจ๋ามีจำนวนไม่เยอะนะสองใบเบ้อเร่อเลยดูนะ ใบแต่ละใบนะคะ มือมือ เล็กไปเลย สี่นิ้วสองสองฝ่ามือเลยนะคะ มีสองใบพันสอนโยธานะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นขาวๆนี้จะเป็นป้านันให้ไปในนาม เหนือดวงตัวแผงนะคะ แต่เขาไป จดชื่อกันแล้วนะ เพื่อนๆจ๋าจะแผงออกมาสีขาวหมดเลยนะคะ สีขาวหมดเลยใบหนาสูงใหญ่แข็งแรงนะคะ ตัวแผงตัวนี้เหนือดวงตัวแผง ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นมงกุฎเพชรนะคะ ใบเดียวกัดสีมาเลยเพื่อนๆจ๋าใบเดียวกัดสีมาเลย แต่ว่ามีลูกน้อยอยู่ใต้ใบนี้นะ ลูกน้อยนะคะป้านันวานเบียดกันมากเลยนะแต่แปลงนี้นะคะเพิ่งเริ่มนะ แปลงนี้เพิ่งเริ่มเปิดให้นะคะ เพื่อนๆจ๋า มงกุฎเพชร นี่สุดปรารถนาหลายต้นนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็ใหญ่ ต่อมาก็จะเป็น ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ต้นนี้มีสองใบต้นใหญ่ด้วยเด้อเพื่อนๆจ๋าทศกัณฐ์นะคะ ต่อมาก็จะเป็น ตะวันชิงภพนะคะนะมันมีสามต้นอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าไม่รู้ว่าหัวเดียวกันหรือเปล่านะคะป้านันไม่รู้ว่าหัวเดียวกันหรือเปล่าไม่คำนะคะ ถ้าถอนมาได้ได้สามต้นก็ดีไปเลยนะคะ ไปใส่เป็นฟอร์มกอได้เลย แต่ถ้าว่าบางทีมันมันป้านันแบบหว่านหัวใกล้กัน มันก็จะอาจจะนั่น อาจจะเป็นสองต้น ก็เรามาลุ้นกันเอา ต้นนี้จะเป็นสุดรักอ่าสวยๆเลยเขียวๆเปื่อๆนะคะ ออกจะเป็นแบบอ่าเปิดออกขาวๆเขียวอ่อนน่ะ เพื่อนๆจ๋ามีเม็ดจุดสีเขียวกระจายนะคะ สุดรักนะคะ สุดรักสุดรัก อันนี้ก็จะเป็นไก่ด่างนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นไก่ด่างนะคะ แต่เขาไม่ได้ด่างสีขาวต้นนี้ แต่ว่าก็เหมือนว่าเราก็ไปลุ้นเอาหลอดใหม่นะ อันนี้เขาเพิ่งป่งมาใบเดียวนะ เพื่อนๆจ๋าแต่หน้านางสวยมากไก่ด่างนะคะ มาใบเดียว อันนี้จะเป็นเพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านบอนเก่าบอนโบราณเราที่ว่าคู่กับฮกหลงนะคะ เพื่อนๆจ๋าโตขึ้นนางจะเป็นกระดูกสีขาวนะคะ แล้วก็กัดสีชมพูนี่กำลังกัดมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าบอนตัวนี้ต้องรอปีกว่าเลย นี่จนว่ายุบยุบแล้วป้านันเอาหัวมาลงแล้วเนี่ยเพิ่งกัดสีนะคะ เพื่อนๆจ๋าตอนที่พา อยู่ในกระถางสีนางไม่กัดสักทีนะคะอันนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์โอ้ยแปลงนี้มีแต่บอนใหญ่ๆสี่สิบถ้วนนะวันนี้นะคะ อันนี้นางสวหะนะคะ นางสวหะนะคะ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นนี้จะเป็นพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์มีสามใบนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีสามใบ อันนี้เด็ดเลย พระนารายณ์ต้นนี้ป้านันให้เป็นในนามลูกไม้นะเพื่อนๆจ๋ากระดูกออกสีแดงปลายแหลมปิดเลยมาใบเดียวอยู่นะ พื้นใบสีเขียวนางกัดออกกระดูกสีแดงนะโตขึ้นนางสวยเข้มมากเลยนะทุกบอนนี้เขาจะออกกระดูกสีดำเนี่ยอย่างหยกกำมะดีไอหยกกำมะหยี่เนี่ยจะกัดออกกระดูกสีดำอันนี้จะกัดสีแดงเข้มนะเพื่อนๆจ๋าอ้าวใครชอบนะคะ บอกลูกไม้กระดูกแดงนะคะ ใบยาวลูกไม้กระดูกแดง ต้นนี้น้องมีชื่อว่าโกเมนเอาเห็นมีต้นเดียวนะเพื่อนๆจ๋าอ้าวใครได้คนเดียวนะโกเมนมาใบเดียวก้านสีดำนะนี่ก้านสีดำ หลอดใหม่กำลังแย้มมานะคะโกเมนหน้าเข้มเลยนี่เป็นอีกหนึ่งต้นน่าจะแผงจะเป็นอ่า เอ่ออะไรนะป้านันลืมอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า จะเป็น องคุลิมาน แต่นางแผงหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนๆจ๋าองคุลิมานแผงหรือเปล่าไม่รู้รูปเป็นรูปหัวใจเลยนะ กลมๆปลายแหลมเป็นรูปหัวใจเลยคมเข้มมีต้นเดียวด้วยอ่า อ่าป้านันให้เป็นในนามอ่าองคุลิมานตัวแผงนะคะ ต้นนี้นะคะมีลูกแล้วนะอันนี้จะเป็นไกรทองนะคะเพื่อนๆจ๋าไกรทองนะคะนี่มีลูกน้อยโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไกรทองแปลงนี้สวยมากเลยใบทำไมมันบีบเหมือนนางพลิ้วไปเลยนะเพื่อนๆจ๋ามันแก่ต้นไหม สวยงามมากเลยนะคะ ต้นนี้ก็ลายสวยเพื่อนๆจ๋าฮาริกุลชัยนะคะฮาริบุญชัยหรือฮาริกุลชัยนะคะนี่สวยๆเลย มีสองใบนะคะ อ่าต้นต่อมาอันนี้จะเป็นฤาษีโคบุตรอันนี้ก็จะโตขึ้นก็จะออกประกายม่วงนะคะเพื่อนๆจ๋ากระดูกเขียวประกายม่วงใบใหญ่สูงใหญ่นะอันนี้โตขึ้นเต็มที่นะอันนี้เพิ่งโป่งมาสองใบสามใบนะคะเพื่อนๆจ๋าเพิ่งโป่งมาเพราะมันเป็นงานหัวปะนันก็รีบขายก่อนนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นอ่า อันนี้อันนี้จะเป็นทองแสงใหญ่ในทองแสงใหญ่นะคะอันนี้ก็ สองใบในทองแสงใหญ่นะคะ ในทองแสงใหญ่โอ้อันนี้จะเป็นอ่านางเมยนะคะอันนี้จะเป็นนางเมยนี่ นางเมยนะคะมีสามใบนะคะเพื่อนๆจ๋ามีต้นเดียวด้วยนะคะนางเมย นี่จะเป็นหยกกำมะหยี่นะคะสามใบนะคะอันนี้อยู่ห่างเขาก็เลยได้สามใบนี่คมเข้มเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแข็งแรงมากนะคะ อันนี้จะเป็นสีเลิกงามตัวแผงนี่กำลังกัดสีเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ากำลังกัดสีมาหลายต้นเลยอันนี้จะเป็นอ่า อ่าอ่า อ่า มัคควานลังสรรค์มันเขาเขานั่นหลายชื่ออยู่แต่ป้านันให้เป็นในนามมัคควานลังสรรค์นะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าก้านแดงก็จะเป็นสกะนิมิตอันนี้ก้านไม่แดงนะคะ อุ้ยทศกัณฐ์งามแท้ สีหวานมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าสีหวานมากเลย ต้นใหญ่แปลงนี้ป้านันแบ่งปันต้นนี้ให้มันจะให้เป็นในนามลูกไม้ใบหนามากเพื่อนๆจ๋ากำลังกัดออก อัดกัดออกสีมานะคะเพื่อนๆจ๋ากำลังกัดสีที่ต้นแม่เขาว่าสวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าต้นแม่สวยมากไม่ค่อยทิ้งใบนะคะใบไม่ไม่ค่อยทิ้งต้นเนี้ยจะแข็งแรงเอาให้ไปในนามลูกไม้นะคะกำลังกัดสีลูกไม้อ่าต้นเอ๊ะพูดมากี่ต้นแล้วให้เป็นต้นที่สองนะคะเป็นลูกไม้ต้นที่สองนะ อ่าต้นนี้อ่าเป็นอ่ากระเบนแดงนะคะกระเบนแดงมีลูกแล้วเด้อมีลูกแล้วอ่ากระเบนแดงนะคะต้นนี้เนาะ อันนี้จะเป็นบางใหญ่นะคะบางใหญ่อันนี้บางใหญ่อ่ามีกี่ใบ สามใบนะคะมีสามใบบางใหญ่ นี้จะเป็นหมอ จินดานะคะเป็นหมอจินดา นี้จะเป็นเอ่อพระยามนอุ้ยสวยมากหน้าเข้ม อุ้ยการกระดำหน้าก็เข้ม ต้นนี้จะเป็นออมนาคใบเดียวแต่ก็ใหญ่อยู่นะเพื่อนๆจ๋าใบเดียวก็ใหญ่นะ เท่าฝ่ามือเลยนะคะ สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้อันนี้ก็พระนารายณ์นะเพื่อนๆจ๋าพระนารายณ์แข็งแรงแล้ว อ่าอันนี้ต้นนี้อะไรเอ่ยต้นนี้อะไรเอ่ย ศิลาเพชรตัวแผงไหม ศิลาเพชรตัวแผงแดงหมดเลยเพื่อนๆจ๋าแดงหมดเลย ศิลาเพชรตัวแผง อันนี้จะเป็นหนุมานอมพับพานะคะ หนุมานอมพับพากระดูกชมพูด่างๆดำๆขาวๆชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นนางกิรินีเทวีนะคะกิรินีเทวีมีสองหัวนะอยู่ตรงนี้นะมีสองต้นนะคะใครจะเอาไปทำเป็นฟอร์มกอได้เลย อันนี้จะเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะเจ้าจักรพรรดิใครอยากได้นะมีสามใบนะคะเจ้าจักรพรรดิ อันนี้จะเป็น ไก่เพชรพิรุณนะคะไก่เพชรพิรุณเพิ่งโผล่มาใบเดียวเพื่อนๆจ๋า ไก่เพชรพิรุณหูหยกกำมะหยี่ต้นนี้มาใบเดียวก็เบลอเลยทศกัณฐ์เด้อเพื่อนๆจ๋าทศกัณฐ์เยอะนะสี่สิบบาทไม้ปีกว่านี่โอ้โห แบบกัดสีเลยนี่อ้อมกอดก็อยู่ตรงนี้แจ่มเลยมีหลายต้นอยู่นะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นเอ่อ เอ่อเอ่อจุฬาลงกรณ์เรียกทุกวันก็จะลืมทุกวันนะคะ อันนี้จะเป็นเรือนหลวงนะคะเรือนหลวงมีสองใบนะคะอันนี้ก็โตขึ้นก็กัดสีชมพูนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็ต้องเป็นไม้กัดสีปีกว่าถึงจะกัดสีกันนะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยอันนี้จะเป็น อะไรสหัสเดชะแต่ใบนั่นแล้วมันมันเทินกันเพื่อนๆจ๋ามันนั่น อ่ะ นี่หงดารุณแก่ต้นสวยมาก อ่ะนางพลิ้วนางพลิ้วหลงเหลืออยู่ตรงนี้นางพลิ้วนะคะนางพลิ้วมีสองใบแล้วเด้ออ่ะหัวใหญ่หัวเล็กก็ก็ว่ากันเพราะไม่ได้ถอนให้เห็น โอ้ยทศกัณฐ์เยอะมากมาย เยอะเยอะเยอะทศกัณฐ์ อันนี้ก็จะเป็นสีเลิกงาม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเลิศมงคลตัวแผงเพื่อนๆจ๋า เขาไปเปลี่ยนชื่อกันหมดแล้วป้านันก็ตามเขาไม่ทันอันนี้ก็จะเป็นหงเหินนะคะ ไม้สวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าแปลงนี้นะคะโอ้ยอันนี้ไก่แดงไก่แดงต้นใหญ่ มีดอกแล้วด้วยนะคะมีหลายใบแล้วด้วย ไก่แดงอ้าวใครอยากได้ไก่ตัวเบ้อเร่อเลยนะ หงเหินต้นนี้หยดเลือดนางพิมพ์อ่าอยู่ใกล้หงเหินนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อ เอ่อเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว พระอ่าเดี๋ยว เทพนรสิงห์เออ เทพนรสิงห์นะคะต้นนี้โอ้ยมาใบเดียวนะเพื่อนๆจ๋าแต่หัวไม่รู้ใหญ่หรือเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะองค์หญิงอนัญญา นี่จะเป็นจอมทัพใบหนาใบแข็งจอมทัพต้นนี้มีสามใบนะเพื่อนๆจ๋าใบเขาสอดกันอ่ะเดี๋ยวนั้นป้านันคล้องก่อน ปลดก่อนอ่ะสามใบ นี่แคปเลยนะสามใบเบ้อเร่อกันเลยนะ อ้อมกอดมีหลายต้นนะแปลงนี้เพื่อนๆจ๋า อืมอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้าอ่าอันนี้ก็โผล่มาใบเดียวหวานเลยหวานเจี๊ยบเลยนะคะ อันนี้สองใบอันนี้สุนทรภู่นะคะสองใบนะคะแต่คล้ายๆมีลูกน้อยๆลายๆขึ้นมานะคะ สวยงามเพื่อนๆจ๋า อ่าหนึ่งแปลง หนึ่งแปลงหนึ่งแปลง อันไหนชื่อซ้ำป้านันไม่พูดนะอันนี้จะเป็นพระยาสุรเสน พระยาสุรเสนนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อยอดมงกุฎ สวยงามมากหยกกำมะหยี่ก็หลายต้นนะที่มีต้นเดียวต้นเดียวก็จะเป็นมงกุฎเพชร เอ่อ แล้วก็อันไหนที่ป้านันนั่นน่ะจะมีเน้นว่าต้นเดียวแต่อันอันอื่นนะมีหลายต้นอยู่เอาใบยาวๆใครอยากได้ใบยาวๆอันนี้ป้านันลืมชื่อเดี๋ยวเขาก็จะกัดสีแบบสวยใบยาวลืมชื่อนะคะบอกว่าป้านันลืมชื่อใบยาวนะคะ โอ้สวยงามมากเลยนะคะ อ้าว แปลงที่สองนี่ก็มีนะสุดรักเพื่อนๆจ๋าสุดรักแปลงที่สองอันนี้จะเป็นเอ่อศิลาหุ้มทองหน้าเข้มเลยเพื่อนๆจ๋า เสือพานเสือพานก็มีจำนวนนะคะ โอ้อะไรล่ะเนี้ยเพื่อนๆจ๋าสีเขียว เอาป้านันให้ไปในน้ำลูกไม้ใครชอบโทนสีเขียวสีเขียวเหนียวซับนะเพื่อนๆจ๋านี่สีเขียวไม่มีอะไรมาปะปนเลยเพื่อนๆจ๋าต้นสูงใหญ่ความสูงน่าจะหนึ่งไม้บรรทัดกว่านะคะเป็น เป็นแบบ สูง ผิดเข้าไปเลยเพื่อนๆจ๋าดูนะเขียว แบบสนิทเลยเอาใครชอบโฉมหน้าเขานะคะสีเขียวเหนียวซับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นางวาลีอันนี้จะขาวๆเปิดๆนะคะถ้าเขาแก่จัดหน้าเต็มเลยจะกัดสีชมพูมานะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ามณีแดงมณีแดงก็แผงมาจากม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เขาก็จะออกกระดูกสีแดงนะคะ เป็นในกระถางนะเพื่อนๆจ๋าคือยุบแล้วแล้วเขาขึ้นมาใหม่พระนางสุจิตรานะคะพระนางสุจิตราอยู่ในกระถางอยู่นะใครเอาป้านันก็ถอนออกมาให้เลยนะคะคือวันนี้ขายแบบห่อตุ้มไปนะคะอันนี้ก็มีหัวแล้วยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้จะเป็นเอ่อ รณพักนะคะมีหูใต้ใบนะคะนี่อันนี้ก็มีลูกแล้วเนี่ยมีลูกในกระถางเลยนะคะอ่าให้สี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าให้สี่สิบบาทรู้สึกว่าจะมีต้นอะไรแอบมาอีกต้นหนึ่งนะเนี่ย นี่รณพักอันนี้ลูกรณพักนะคะเอาใครอยากได้ รับไปเลย อันนี้จะเป็นอ่า อ่าอ่าอ่าหน้าเหมือนชาละวันนี่ อ่าน่าจะเป็นชาละวันนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้ เพิ่งโป่งมานะคะ อุ้ยมัคควานต้นนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าสีเข้มเลยอ่ะ ในกระถางเดี๋ยวป้านันถอนให้นะคะมีหัวแล้วนะคะรุ่นนี้ผ่านการยุบแล้วนะคะ นี่ก็ไก่แดงเด้อไก่แดง อ่าอันนี้ก็ผ่านการยุบแล้วขึ้นมาใหม่อันนี้จะเป็นอ่านางพิกุลทองนะคะนางพิกุลทองสวยเด้อเพื่อนๆจ๋าเนี่ย นางพิกุลเขาหน้าเต็มเขาสวยนะเนี่ยดูนะ สวยอันนี้ก็ผ่านการยุบแล้วอันนี้ก็จะเป็นเมืองเชียงใหม่อ่าอันนี้เมืองเชียงใหม่ไม้หัวทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋าป้านันถอนให้ไปนะ ป้านันถอนให้ไปนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอ่าตะวันยอแสง นี่นะคะอันนี้จะกัดสีชมพูอันนี้มีใบเดียว นะคะ อันนี้ก็จะกัดสีชมพูสวยเลยนารีบูรพานี่ในกระถางก็สวยได้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่จะเป็นไก่อัมพันธ์อ่าเป็นไก่นะคะเป็นไก่ โอ้มงกุฎเพชรต้นนี้ก็หน้าหวานเลย เศรษฐีสุพรรณนะคะวันนี้ได้เคาะและต้องการกระถางต้องการพื้นที่ ต้นนี้จะมีอันนี้มีซับอืมสวยนะเพื่อนๆจ๋ามีซับจะอากาศออกเป็นสีชมพูชมพูนะคะ อันนี้สวหะนางสวหะนะคะ สวยๆต้นนี้ป้านันให้เป็นในนามลูกไม้ใบใหญ่เลยสีขาวใครชอบนะคะ สหัสเดชะนะคะสหัสเดชะ จันฉายหรือเรียกอีกอย่างคือไก่แก้วไพฑูรย์ ต้นนี้จะเป็นเรนูนครนะคะเรนูนครโผล่มาใบเดียวนะคะ ต้นนี้เอาป้านันให้ไปในนามนางใหม่แล้วกันนะคะเพื่อนๆจ๋ามันป้ายน้อยถ้าป้ายเยอะๆกว่านี้ป้านันก็จะอ่าเป็นอ่าพญาจักรีนะคะอันนี้ให้ไปในนามนางไหม อันนี้พญาราชพฤกษ์นะคะพญาราชพฤกษ์ ใครอยากได้อะไรก็ทักมานะ ป่าเลยอันนี้พญาพันวังเพื่อนๆจ๋านี่มีลูกมาแล้วนะ หมกป่าเลยป้านันไม่มีเวลาถอนอันนี้จะเป็นเอ่อ อ่าอ่าอะไรนะป้านันลืมอีกแล้วอ่าฮองเฮาฮองเฮาหมกป่าอยู่เพื่อนๆจ๋ามันยุบไปป้านันไม่มีเวลาเนาะไม่มีเวลามาลื้อป่าเลย อ่าอันนี้จะเป็นเอ่อ เอ่อเอ่อมหาโลหะ ขุนนรงค์ต้นนี้เพื่อนๆจ๋าเข้มเลยนะ เข้มเลยขุนนรงค์อ่ามีต้นเดียว ในกระถางนะคะแต่ป้านันถอนไปให้นะคะอันนี้จะเป็นพรพระร่วงนะคะ จะถอนกัน อ่าอันนี้ศิลาหุ้มทองใบหนาแข็งปักเลยเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้ตะละแม่จันทรานะคะใบจะหนากว่าตะละแม่กุสุมานะสีจะเข้มกว่านะคะ นี่จะเป็นกวนอูนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งไอ้ที่ว่าป้านันยังคว่ำเอาหัวไม่หมดเนี่ยถ้าว่ามันแบบอย่างนี้ก็คือมันยุบแล้วมันกำลังนั่นบางทีป้านันก็จะคว่ำแบบอ่าเอาไปลงแปลงก็คือประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็ป้านันจะเลือกพูดไอ้ที่ว่าต้นที่ว่ามีใบนะคะอันนี้จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ ต้นนี้ป้านันลืมชื่อนะคะลืมชื่อ บอกบอกลืมชื่อสีอ่าสีอะไรเนี่ยจะออกเป็นสีเปอะเปอะนะคะสีเปอะเปอะมีสีเหลืองพื้นใบนะคะกระดูกแดงสีเปอะเปอะอ่าสวยเนอะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้ก็จะเป็นเลิศมงคลตัวแผงนะคะตัวนี้ก็แผงสวยนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าเลิศมงคลตัวแผงเหลือใบเดียวเด้อเพื่อนๆจ๋าแต่หัวใหญ่น่าดูนะนี่คล้ายๆจะมีหน่อขึ้นมาแล้วนะ อ่ะนะคะตัวแผง สวยมากเพื่อนๆจ๋า ในกระถางขึ้นในกระถางกันเลยเพื่อนๆจ๋าอันนี้เนี่ยป้านันไม่ได้ยกสักทีไม่ได้เปลี่ยนดินไม่ได้อัพดูขึ้นมาเลยมัคควานนะคะนี่มีลูกขึ้นมาแล้วหัวลอยดินอยู่นั่นแหละป้านันก็ไม่ได้ เปลี่ยนกระถางสักทีวันนี้มาส่องกันในนี้เลยมาช่วยกันเปลี่ยนกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ไก่ละไก่อมรินทร์พื้นใบสีม่วงนะคะในกระถางเลยเบลเลอร์กันเลย ไม้บรรทัดกว่าเลยเพื่อนๆจ๋า อันนี้ มีซับอุ้ยมีซับต้นนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋า ใหญ่แข็งแรง แน่นอน อุ้ยต้นนี้พญาพญาสุรเสน อันนี้พระนางสุจิตรานี่เหลือใบเดียว เพื่อนๆไปอัพนะอันนู้นจะเป็นจุราลงกรณ์นู่น ยุบในนู้นขึ้นในนู้นเลยเพื่อนๆจ๋า มณีทองกระถางนี้มณีทองกับศิลาหุ้มทองเด้อเอาใครใครได้กระถางนี้ก็ได้สองหัวนะ อันนี้จะเป็นอ่า แม่ปลาบูทองนะคะแม่ปลาบูทอง แคปได้แคปเด้อ หนุนอันนี้กำลังโผล่มาหน่อเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆจ้าความไม่ทัน นะคะ ความไม่ทันขึ้นมาในกระถางนี่แหละนี่นางรากสดตัวแผงอ่าไม้หัวทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ้าวันนี้สุดปรารถนาอยู่ในกระถางนี่อ้วนตุ๊บเลยหน่ออ้วนตุ๊บเลยอันนี้แหลมทองอ่าใครเน้นหัวนะไม่ได้เน้นใบนะคะเพื่อนๆจ๋าก็คือไม้มีหัวเพื่อนๆบางคนก็เอาไปทำจำนวนได้ไม่ทำจำนวนมันก็พร้อมที่จะออกลูกเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไปถึงเพื่อนๆออกลูกแน่นอนอันนี้จะเป็นยักษ์ลนพักดูหูเต็มเลยสวยมากเพื่อนๆจ๋าสวยมากเลยนี่เห็นไหมที่ป้านันบอกว่าบอนข้ามปีนางจะสวยเนี่ยสวยมากยักษ์ลนพักอยู่ในตู้ในกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ป้านันนานๆมาอันนี้มันจะเป็นอยู่ที่บ้าน นะคะป้านันจะมาเคลียร์พื้นที่แล้วนะคะเคลียร์พื้นที่ จะเอาเบบีมาใส่แล้วก็เคลียร์พื้นที่จะคว่ำกระถางมั่งก็คือจะมาปล่อยก่อนวันนี้จะมาปล่อยแบ่งปันก่อนเหลือจากเพื่อนๆก็ป้านันจะคว่ำเอาหัวลงแปลงนะคะลงไปหนึ่งแปลงนะคะวันนี้ก็ลงไปหนึ่งแปลงประมาณห้าร้อยกว่าหัวนะคะในในแปลงนี้ประมาณห้าร้อยกว่าหัวเพิ่งลงเสร็จนะคะเพิ่งลงเสร็จแล้วก็ทำคลิปลืมลืมทำให้ดูก่อนนะคะอันนี้ก็คือใบก้ามปู วางเลยใส่แปลงเลยนะคะแล้วก็เอาหัวเรียงเรียงเรียงแล้วก็ใบก้ามปูปกอีกรอบหนึ่งนะคะนี่เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ป้านันก็ต้องการพื้นที่เอาสองเขาเรียกอะไรอะไอ โละเอาในกระถางมาลงแปลงกันเลยนะคะ เสร็จป้านันก็จะคว่ำไอ้พวกนี้เลยนะคะคว่ำคือเอาพื้นที่แล้วก็เอาหัวออกแล้วก็มาลงแปลงเหมือนแปลงแรกนี้นะคะก็จะเปลี่ยนเหมือนเรียกว่าเปลี่ยนดินนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ามันแน่นแน่นหัวโตมากเลยนะเนี่ยเห็นว่ากระถางเล็กๆนี่หัวโตนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยสองแปลงเนี้ยป้านันก็จะคว่ำสองแปลงมาเป็น หนึ่งแปลงนะคะคือเอาหัวมามาลงอย่างนี้แล้วนางก็จะได้ต้นใหญ่ๆเหมือนที่ว่าป้านันทำคลิปนะคะหัวใหญ่มันก็ต้นใหญ่ต้นสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็เป็นคลิปโปรสี่สิบบาทนะคะงานหัวงานถอนหัวนะคะเพื่อนๆจ๋างานถอนหัวไม้นอกตู้แข็งแรงแน่นอนใครชอบต้นไหนชื่ออะไรก็แคปภาพได้ก็แคปถ้าแคปไม่ได้ก็จดกันเลยนะคะมีจำนวนให้นะคะมีจำนวนให้ถ้าต้น ที่รีวิวไม่ทันป้านันก็จะเลือกเอาตามในแปลงตามในกระถางให้นะคะเพื่อนๆจ๋ามีหัวทุกต้นนะคะมีหัวทุกต้นป้านันก็จะ เลือกให้แบบสวยๆกันเลยนะคะก็ โทรมาได้แอดไลน์มากันได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะโทรได้แอดไลน์ได้ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะหัวละสี่สิบบาททุกต้นนะคะ ส่งได้จันทร์ถึงเสาร์เลยวันเสาร์นี้จะส่งครึ่งวันนะคะถ้าวันธรรมดาส่งเต็มวันถ้าหยุดก็เป็นวันขัตฤกษ์นะคะวันอาทิตย์หยุดหนึ่งวัน นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอตัวลาไปก่อนกับบอนสีสวยๆนอกตู้นะคะ